ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอ๊ย กำลังหนุก
อา
EP 10 นะคะ ก็
เหมือนเขานั่งอยู่บ้านเนาะ
ใช่ ๆ ต่อเนื่องก็คือตั้งแต่พ่อทิ้งจดหมายไว้
บ้านของถังซาน
แล้วน้องถังซานก็เริ่มเคยซึมนิดหนึ่งว่าเออ
ใช่ อา
ทำไมพ่อทิ้งเราไป
ทำไมเออเขาเป็นญาติคนเดียว
ทั้งที่เรามี ใช่ เขามีญาติแค่คนเดียวทั้งชีวิตเขาเกิดมาเขาก็มีแค่พ่อเขาคนเดียวเนาะ
ใช่
น่าสงสารอยู่นะจุดเนี้ย
เออ
แล้วน้องเสี่ยวอู่ก็เลยเหมือนอยู่แบบเป็นพลังบวกให้เขาเนาะว่าเออ
ใช่ ก็ฉันนี่ไงอืม
พ่อไม่ได้จากไปไหน เดี๋ยววันหนึ่งอะพ่อก็แบบมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ ก็คอยพูดพลังบวกให้ แล้วก็นั่นแหละก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะเป็นญาติเธอให้ก็มีฉันไง
เออ ใช่
แล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่าไป เหมือนกับฟีลแบบสัญญาสาบาน อะไรอย่างเงี้ย เป็นพี่น้องกันแหละ
เออพระเอกพาขึ้นไปบนเขาเลยเป็นที่ที่เขาฝึก
จุด ที่สำคัญเลยเนาะ จุดสำคัญที่เขาฝึกวิชาเขา
ใช่ เลย อืมเลยขอเป็นน้องสาวอืม
ก็ตกลงกันเป็นน้องสาว แต่ว่าไม่ขอเรียกพี่ซาน
ใช่
เพราะว่ามัน ก็เขาเป็นพี่ใหญ่ในโรงเรียน
เนาะเพราะใช่เออ
ก็เลยว่า เออ ก็จะเรียกเหมือนเดิมเสี่ยวซาน แต่ว่าเรารู้ในใจกัน 2 คนก็พอว่าเราคือพี่น้องกัน
ใช่ อืม
แล้วก็เขาก็สัญญากับ น้องเสี่ยวอู่ด้วยเนาะว่าจะแบบปกป้องตลอดไป แล้วน้องเสี่ยวอู่ก็พูดประโยคนึงว่าเหมือนน้องกังวล
ใช่ ใช่ถ้ามีคนมาตามล่าน้องอะจะทำยังไงถ้า
น้อง ถ้าคนมากมายอะนายจะสู้ไหวเหรอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนายจะปกป้องฉันได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ เหมือนกับถ้านายสู้ไม่ไหวหรือเปล่าถ้าคุณไม่มาตามล่าแล้วถ้านายสู้ไม่ไหวล่ะน้องก็เลยบอกว่า ข้าจะปกป้องด้วยชีวิตของข้าอะไรสักอย่างเนี่ยเออ
เออ ก็เหมือนประมาณว่าตายก็ยอมอะเอาง่ายๆ
ใช่ผ่านข้าไปก่อนเออ
โอ้ย จินตนาการไว้เลย อนาคต <laughs> มีแน่ <chuckles>
เออ แล้วก็ย้อนมาอีกเนาะ ค่อนข้างที่จะ เร่ง speed เยอะมากเลยใช่กระชับ
กระชับ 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 ก็หลังจากนั้นก็ 1 ปีผ่านไปกับผ่านมาแล้วเนาะเป็น5 ปีเลย
5ปีใช่5ปี
ต่อไปก็5ปีผ่านไป
ใช่
ก็เป็นเหมือนกับว่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยบอกให้มาเหมือนกับมาสมัครเรียนที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์หรืออะไรนี่แหละ
ใช่ๆๆอืม
เข้ามาที่เมืองนี้เพื่อมาสมัครเรียน นั่นแหละแล้วก็มาแล้วเขาก็โตขึ้นเลย 5 ปีคือเป็นอีกแบบหนึ่งเสียงก็เปลี่ยนไปก็หล่อสวยกันมาก
ใช่ เอใช่ อืม เออ
เวอร์ชั่นผู้ใหญ่ก็คือโอ้โฮนางเอกก็คือสวยมากพระเอกก็คือหล่อเหมือน idol หลุดเข้ามาเลย
อืม เออใช่เออ
หน้าเน้อนี่แบบอื้อฮือ ก็ไปพักที่โรงแรม Rose Hotel แล้วก็ไปเจอกับบุคคลท่านหนึ่งที่ดูแบบกร่างมากดูแบบ
ใช่ ใช่ เออ
ไม่เกรงกลัวใครก็คือเถ้าแก่ไต
เออไต
เป็นคนใหญ่คนโตที่นี่เนาะเขาก็กำลังจะแบบว่า
น่าจะเป็นคนชนอีกชนชั้นหนึ่งอืม
อาเขาก็ดูไม่กลัวนะเขาก็เหมือนกับเขาก็มั่นใจตัวเองในระดับหนึ่งว่าเขาน่าจะมี
ใช่ เก่งอืม
ระดับ เราต้องมาดูว่าเขาระดับไหน
ใช่เขาบอกว่าเข้ามาทั้งสองเลย
เออ
เออ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยแล้วกันเนาะว่าจะต่อสู้กันยังไงนะคะ
ครับผม ครับผม
เฮ้ย ใครวะผอ.เหรอ
น่าจะใช่
มหาวิญญาจารย์แต่ว่ารู้สึกว่าไม่มีพลังอยู่ในตัวหมายความว่าไงเขากดไว้เหรอไม่ให้ดูออกงี้เหรอ
แกกดไว้อะเออ ใช่
แต่กดไม่มีถังซานดูออก
อืม เออ
ก็เลยรู้สึกเหมือนโดนทดสอบอยู่เปล่าเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเขามานั่งมันไม่น่ามานั่งขายของนะถ้าคนที่เป็นมหาวิญญาจารย์
ใช่ เออ ใช่ๆ
เขากำลังเล่นลิ้นอะไรกับเราหรือเปล่าก็เลยเหมือนกับอยากจะรู้อะว่ายังไงหรือเปล่าก็เลยห้ามน้องเสี่ยวอูไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออไม่เพราะเป็นสำนักที่อาจารย์แนะนำด้วยแหละก็เลยอาจจะเข้า
อ๋อที่นี่คือสำนักเนาะไม่ใช่ที่ขายของใช่ไหม
ใช่ สำนัก
เดินเข้ามามันเป็นเหมือนที่ขายของด้วยอย่างงี้ใช่ไหม
อืม เออ
อ๋อ เดี๋ยวเรามา recap ตั้งแต่ต้น EP หลักก่อนแล้วกันนะคะก็เปิดมาเป็นยังไงบ้าง
อ้าว ก็พี่ใต้ไงสู้กันไง
เออใช่ๆก็คือที่โรงแรมใช่ไหม
เออ
Rose Hotel ก็มาเจอกับ เถ้าแก่ไต้ เออแล้วก็สู้กันก็ปรากฏว่าน้องแพ้ไป
ใช่
เพราะว่าเหมือนกับพี่เขาใช้วงแหวน3 อันเลย
อืม 3 วงแหวนใช่
แต่ว่าน้องยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมยังไม่ได้ใช้สักวงเลย
ใช่ยังไม่ได้ใช้สักวงแหวนเลย
เออ
ไม่รู้ว่าน้องวงแหวนเท่าไรแล้วตอนนี้อะรู้แค่ระดับ29
แต่ว่าน้องก็พูดอยู่ว่าถึงเราสองคนจะรวมกันก็ไม่ชนะเขาอยู่ดีประมาณว่าประมาณนั้นนะเพราะว่าวงแหวนเขาเหมือนกับ
อืม
อายุพันปีเลยอะ
แต่น้องก็มั่นใจนะว่าถ้าสู้กันจริงๆอะน้องก็มีโอกาส7ส่วนที่น้องจะทำให้เขาแบบตายไปด้วยกันอะ
แต่เขาเหมือนกับ น้องพูดว่าคนเนี้ยเหมือนกับว่าไม่ได้เอาเราถึงแบบเหมือนเขาแค่มาประลองเฉยๆไม่ได้ทำร้ายเราอะไรที่น้องพูดตอนนั้นน่ะตอนกุญแจน่ะ
อืม ใช่ อา เหมือนมาช่วยเราด้วยสักอย่าง
เหมือนมาสักอย่างหนึ่งมีจุดประสงค์อะไรแล้วก็พูดแปลกๆว่าแล้วเจอกันที่โรงเรียน
อืมใช่ เออ เออ
เออเราก็เดาไปว่าเขามาทดสอบหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ได้มาทดสอบมาจะมาที่โรงแรมแล้วมาเจอแบบคน
เออ เออ
เออก็จะมาอาจจะเป็น
แต่มันแปลกตรงที่เขารู้ว่าน้องจะไปไหนนี่แหละ
เออใช่ๆๆมันแปลกตรงนี้แหละเนาะก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเขาจะมาดูว่านักเรียนคนไหนจะมาอะไรเงี้ย
อืม ใช่
เออ
มาดูลาดเลาไว้ก่อน
มาดูลาดเลาแล้วก็มาพักที่ห้องสวีท
เออ เออน้องชอบมากนะน้องเสี่ยวอู
น้องเสี่ยวอู่อะดูไม่เสียอาการถังซานอะเสียอาการนะว่าเฮ้ย
เออ ใช่
เหมือนทำตัวไม่ถูกแบบอุ๊ยถ้าเจ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนห้องได้นะเนี่ย
เออ
ผู้หญิงที่ไหนเขาไม่ชอบดอกไม้บ้างนี่แหละถึงไม่มีอะไรนะไม่มีเมียโอ้โฮใช้แบบ
<chuckles> เออ
พากย์ได้แบบโอ้โฮพากย์ได้ตรงมากถึงมาก
เออ ถึงมาก
ใช่ก็ มาพักที่โรงแรมแล้วก็วันต่อมาก็นี่แหละมาที่โรงเรียนเนาะก็น่าจะเป็นโรงเรียนแหละเขาไม่ได้
ใช่
บอกเราว่าคือที่ไหนแต่ว่าน้องตั้งใจมาที่นี่แล้วก็เข้ามาปุ๊บมันจะเป็นเหมือนแบบมีของเก่าของอะไรวางอยู่
ใช่ วางไว้เยอะ
เหมือนจะขายแล้วก็มีผู้เฒ่าคนหนึ่งนั่งอยู่
อืม นั่งอยู่
ซึ่งน้องอะมองออกเลยว่าเขาเป็นมหาวิญญาจารย์
ใช่
แต่เขาไม่มีพลังอยู่ในตัวตอนนี้เออ
สัมผัสไม่ได้ถึงพลังวิญญาณ
ใช่ๆ ก็เราก็เดาไปเนาะด้วยความที่แบบเออนั่นแหละทุกคนก็รู้อยู่ว่าเราดูมาแล้วดูแบบซีรีส์มาแล้วเราก็เลยเดาไปก่อนว่าเป็นผอ.หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อา ใช่
เพราะว่าเป็นระดับมหาวิญญาจารย์มันไม่น่าเป็นใครได้นอกจากเจ้าของโรงเรียนนี้อะเออ
เออ ใช่ๆ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดู EP 12ต่อนะคะไปกันเลย
ครับผม
โอเค EP 13 12นะคะก็ นั่นแหละก็หลังจากที่เขาต่อสู้กันเนาะแล้วเขาก็เอ๊ยไม่ใช่ต่อสู้กันเขาก็ไปที่โรงสรุปเขาไม่ใช่โรงเรียนเป็นเหมือนกับ
ใช่ โรงขายของเก่ามั้งเออ
ขายของเก่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เขาเดินผ่านไป เราก็ยังไม่มั่นใจเลยว่างั้นคนที่นั่งอยู่นั้นเป็นใครที่แรกเราคิดว่าเป็นโรงเรียนเราก็เลยคิดว่าคนนั้นคือผอ.
อาจจะอืม
แต่อาจจะไม่รู้เหมือนกันแต่เขาเป็นระดับมหาวิญญาจารย์เลยอะ
แต่เขาอาจจะใช่แหละเพราะเขาดูเข็มขัดแล้วเขา
เขารู้จักเออเขาเอ๊ะเนาะว่าเจ้าเป็นใครเจ้ารู้จักเจ้าของเข็มขัดเออ
เอ๊ะ อืมใช่ อาจจะเป็นเพื่อนอาจารย์นั่นแหละน่าจะใช่นั่นแหละ
เออๆอาจจะใช่แหละ
แต่คนด้านหน้านั้นคือใครหรือแกปลอมตัวได้วะ
เนาะ
โหดจัดเลยเออ
เราก็ไม่รู้ว่า skill ในอนิเมะมันจะขนาดไหนไงว่าอาจจะแบบ
อืมเออ ใช่
advance ขึ้นไปอีกอะ
อืม
ก็ได้เป็นเหมือนกับหินอะไรนะรัตนนากรอะไรสักอย่างรัตนกรมาซึ่งมันก็มาหลอมเป็นแบบเหมือน
เออ เข็ม
เข็มเออเป็นแบบกลมๆแล้วก็เป็นเข็มได้เนี่ยเป็นอาวุธที่เหมือนกับเป็นของสำนักถังของน้องถังซานเลย
อืม ใช่ อา ก็คือมันเป็นอาวุธลับในคัมภีร์เสียนเทียนอันดับ 8ก็คือเวลาเราใส่วิญญาณยุทธเข้าไปอะมันจะกลายเป็นเข็ม
เออเออ อาใช่
แล้วเวลาถูกทิ่มอะมันจะเหมือนบิดร่างอะอืม
ใช่ๆเหมือนที่น้องเคยทำ เพื่อปกป้องสำนักตอนนั้นที่คนนั้นบุกที่อะไรสำนักอะไรกายกาย
ใช่อืม สายเกาะ
เกาะอะไรสักอย่างอืม
เออใช่สายเกาะยังโดนทำลายอะคิดดูโคตรโหด
ใช่ ใช่ ก็ได้มาแล้วก็น้องก็มาที่โรงเรียนเนาะเดินทางมาที่โรงเรียนเซอไลเคอร์มาถึงก็มาเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ใช่เดินทางมาโรงเรียน เออ
อยู่ข้างหน้าโดยการที่แบบ ใครก็ไม่ผ่านเขาบอกเลยว่าโรงเรียนนี้ต้องเป็นคนที่แปลกประหลาดเท่านั้นถึงจะเข้ามาได้คนธรรมดาไม่มีสิทธิ์
เออ ใช่ ใช่แล้วก็ต้องมีระดับ21ขึ้นไป
ใช่
21
ใช่ๆแล้วก็
อืม
มีตัวละครเพิ่มเข้ามาแล้วที่เป็นตัวละครเด่นเข้ามาผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่
ที่เหมือนกับ เขาบอกว่าพ่อรู้ไหมที่มาเนี่ย
อืมน่าจะใช่แล้วล่ะ
เอ อ น่าจะใช่แล้วแหละพ่อรู้ไหมอะไรเงี้ยเออแหละแล้วก็มาเจอพี่ไต้ที่นี่ด้วย
น่าจะคนที่เรารู้ อา ใช่
เฮ้ยแล้วก็อาจารย์ที่อยู่ตรงทางเก็บเงินเข้าอ่ะแกเป็นวงแหวนสีดำปะ
ระดับจักรพรรดิ อืมจักรพรรดิอะไรสักอย่าง
จักรพรรดิ
วิญญาจารย์
วิญญาจารย์จักรพรรดิอะไรสักอย่างอ่ะ
อืม
น่าจะ
แล้วถือเหมือนหอกด้วยนะ
อันนี้คือมากกว่ามหาเหรอ
ใช่น่าจะมากกว่ามหา
มากกว่ามหาวิญญาจารย์เนาะโอ้
โหดจัด
ผอ.แล้วแหละงั้นน่ะถ้าเป็นระดับเนี้ย
เออ
แล้วคนนั้นคือใครวะอยู่ตรง
เออแต่ก็เอะใจเข็มขัดนะ
เนาะ
หรือว่าปลอมตัวนั่นแหละเขาว่า
หรือที่จริงแล้วเขามีหลายคนในอนิเมะ
เออ เออว่ะ
คนที่เป็นแบบคนที่รู้จักกันอะหมายถึงว่าไม่ได้มีแค่ผอ.อาจจะมีรองผอ.ได้ไหมหรือยังไงก็ไม่แน่ใจ
อืม อา เออ
แล้วก็พี่ใต้เมื่อกี้แกรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างเนาะ
เออ
ที่แกรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นพลังงานที่สามารถเป็นสายเติมเต็มกับแกได้
อา
ที่ถ้าฝึกร่วมกันแล้วจะทำให้พลังมันยิ่งเพิ่มขึ้น
อืม ใช่
<chuckles> แล้วน้องเจอูบอกโอ้ก็คงเป็นสิงโตตัวเมียละมั้ง <laughs>
อืม เออ เอ อ
ชอบเขาชอบความแบบแว้งกัดกันเหมือนไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันตอนเหมือน
ใช่ เออ
first impression ไม่ค่อยดีตอนอยู่โรงแรมไง
เออใช่
จะไปว่าผู้หญิงคนไหนอีกล่ะอะไรอย่างเงี้ย ตลกดี
แล้วต่อไป กำลังมีคนเปิดตัวอีกคนหนึ่งซึ่งมาขายไส้กรอก
ไอไส้กรอกนะคะซึ่งก็เรายังไม่ได้เห็นหน้าชัดๆของเขาเราจะได้ดูใน
อา ใช่
EP หน้า
ทรงผมเท่อยู่นะเออ
ทรงผมไกลๆแบบเหมือนกับตั้งๆหน่อย
เออ
น่าจะเป็นตัวฮานะคะตอนนี้น่าจะเป็นตัวตลก
ใช่
เดี๋ยวเรารอนะคะรอติดตามนะคะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราในคอนเทนต์นี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา
ครับผมถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกแล้วก็กด Super Thanks ได้ครับผม
ใช่แล้วค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะเจอกัน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ